สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้ Benz V Class นะครับนี่รุ่นนี้เลยนะครับอยากจะแต่งภายในคอนโซล VIP นะครับต้องดูคลิปนี้เลยครับไปดูกันสำหรับคันนี้นะครับก็จัดเต็มนะครับกั้นคอนโซลห้องโดยสารนะครับเป็น VIP แบบนี้เลยนะครับนี่ สวยงามมากๆนะครับอ่ะ ดูกัน โอ้โห มีทีวีด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับขนาดใหญ่นะครับอยู่ตรงกลางคอนโซลแบบนี้เลยภาพชัดๆแบบนี้นะครับพร้อมกระจกนะครับกระจกตัวนี้นะครับเป็น Magic Glass นะครับนี่สามารถเปิดปิดได้เนาะ นี่เปิดสายได้ปิดคุณได้นะครับเป็น Magic Glass นะครับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ยังมีไฟส่องเท้านะครับเปิดปิดได้ตัวนี้นะครับพร้อมตัวชาร์จแบตนะครับครบๆนะครับพร้อมกับเบาะ VIP นะครับคู่หลังนะครับหลังคนนั่งหลังคนขับนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะ VIP แบบชุดเต็มนะครับผมใช้เบาะหลังชุดเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็น VIP ใหม่นะครับก็นั่งสบายขึ้นนะครับได้พื้นที่มากขึ้นนะนี่ผมสูง 180 นะนั่งได้สบายมากๆนะครับแล้วก็คันนี้ยังเพิ่มความหรูหราด้วยการปูพื้นนะครับคันนี้ก็จะเลือกเป็นพื้นลายไม้นะครับผมใครที่สนใจแต่งเบนซ์ V Class นะครับบอกเลยห้ามพลาดเซตนี้เลยนะครับบอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับแล้วก็นั่งสบายให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ feel ผู้บริหารแน่นอนนะครับใครสนใจติดต่อ AUTO LIFT TECH ได้เลยครับ